อัปเดตรถ SUV แล้วก็รถ PPV 7 ที่นั่งห้ามพลาดกันเลยนะคะ คันนี้ปรับราคาลงมาเหลือเพียงแค่ 839,000 บาท คันนี้ได้เป็นตัวท็อปสุดมาพร้อมกับซันรูฟให้อีกด้วยนะคะสำหรับคันนี้นะคะเลขไมล์เพียงแค่ 56,000 เท่านั้นเองนะคะ ออปชั่นจัดเต็มให้แน่นอนนะคะสำหรับ GR Sport ตัวไฮบริดโฉมนี้มาให้กับคุณลูกค้าเรียบร้อยเลยนะคะ ตัวนี้ได้เป็นตัวเริ่มต้นมาให้นะคะ ราคาถือว่าถูกมากนะคะ เหลือเพียงแค่ 899,000 บาทเท่านั้นเองนะคะ รถครอบครัวที่มีตัวท็อปสุดอีกหนึ่งคันตัว Minor Change คันนี้ห้ามพลาดกันเลยนะคะ Fortuner นะคะ 999,000 บาทโฉมปัจจุบันติดกล้อง 360 องศารอบคันให้แน่นอนสนใจคันไหน ไปดูคลิปเต็มกันได้เลยค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ FC ทุกท่านเลยนะคะสำหรับวันนี้มาพบกับพิงเพชรยนต์นะคะ ในช่องของพิงพรีเมียมคาร์นะคะสำหรับวันนี้นะคะ มาอัปเดตในส่วนของรถพรีเมียมคาร์ทั้ง 4 คันนี้เลยนะคะ เป็นรถ SUV 5 ที่นั่งแล้วก็รถ PPV 7 ที่นั่งนะคะ มีทั้งตัวท็อปแล้วก็ตัวเริ่มต้นมาให้กับพี่ๆแน่นอนนะคะ คุณลูกค้าแล้วก็มีในส่วนของการปรับราคาลงมาด้วยนะคะท็อปสุดของเราก็มีwarranty ศูนย์ของเราก็ยังมีอีกนะคะ ใครที่มองหารถครอบครัวไว้ใช้งานนะคะ คุณลูกค้าคลิปนี้ห้ามพลาดกันเลยทีเดียวนะคะ สนใจคันไหนนะคะ รีบโทรสอบถามรายละเอียดมาหาพิงได้เลยนะคะ 0827043253 เบอร์พิง add ไลน์ได้นะคะ เดี๋ยวพิงจะพาคุณลูกค้านะคะ ไปดูรายละเอียดแต่ละคันกันเลยนะคะว่ามีออปชันอะไรกันบ้าง ผ่อนเท่าไหร่เลขไมล์เท่าไหร่นะคะ เดี๋ยวเราไปเริ่มตั้งแต่คันแรกกันเลยนะคะ คันแรกของเรานะคะ สีเทาดำสวยๆมาให้กับคุณลูกค้าแบบนี้เลยนะคะ Honda CRV 2.4e Minor Change 7 ที่นั่งปี 2021 นะคะ 839,000 บาท เลขไมล์อยู่ที่ 101,000 กิโลเท่านั้นเองนะคะสำหรับคันนี้นะ กระจังหน้าของเขาจะได้เป็นสีดำตัดขอบด้วยโครเมียมไฟหน้า Full LED มาให้แล้วมาพร้อมกับไฟตัดหมอกทั้งสองข้างมาให้กับคุณลูกค้าเรียบร้อยเลยนะคะ สีเทาดำปรับสภาพทุกอย่างเรียบร้อยหมดแล้ว เก็บงานให้กับคุณลูกค้าทุกชิ้นส่วนให้เรียบร้อยเลยนะคะสำหรับคันนี้นะ ในส่วนของล้อคันนี้กันบ้าง คันนี้ได้เป็นล้อแม็กยางมิชลินยางปี 2023 แม็กขอบ 17 แม็กแท้เดิมจากโรงงานมาให้นะคะ คุณลูกค้าแล้วก็ด้านข้างเขาเป็นสเกิร์ตในส่วนของโครเมียมมาให้อีกด้วยนะคะ ไฟเลี้ยวแบบ LED มาให้อีกด้วยนะคะ มือจับตัวนี้จะได้เป็นสีเดียวกับตัวรถนะคะ คุณลูกค้า ในส่วนของภายในระบบเซ็นทรัลล็อกออโต้รอบคันกระจกปรับไฟฟ้ามีมาให้ครบ มีลำโพงด้านข้างมาให้อีกด้วยนะคะ กระจกแท้เดิมจากโรงงานยางเดิมไม่เสื่อมสภาพรอยเม็ดอาร์ตต่างๆ มีช่องใส่แก้วน้ำขวดน้ำปุ่ม push start พวงมาลัยหุ้มหนังสีดำได้เป็นพวงมาลัย multifunction หน้าจอ touch screen แอร์ออโต้เกียร์ออโต้มาให้เรียบร้อยเลยนะคะ เบาะหนังสีดำตัดด้วยตะเข็บสีเทานะคะ ได้เป็นเบาะหนังปรับไฟฟ้าคู่หน้ามาให้กับคุณลูกค้าอีกด้วยนะคะ ตัวน็อตหรือโครงสร้างตัวรถของเขาก็ เดิมๆกันเลยทีเดียว คอนโซลหน้าๆของเขาจะเป็นสีดำนะคะ two-tone ภายในก็จะเป็นสีดำตัดขอบด้วยสีเทาสวยๆมาให้กับคุณลูกค้าแบบนี้เลยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของ เลขไมล์กันเลยนะคะสำหรับคันนี้นะคะ คุณลูกค้าหน้าจอสวยๆขึ้นมาให้แบบนี้เลยนะคะ เลขไมล์วิ่งอยู่ที่ 101,000 กิโลได้เป็นเลขไมล์แท้เดิมจากโรงงานเรียบร้อยนะคะ พวงมาลัยหุ้มหนังสีดำได้เป็นพวงมาลัย multifunction นะคะ สามารถเพิ่มระดับเสียงลดระดับเสียงได้เรียบร้อยหน้าจอ touch screen มาให้อีกด้วยมาพร้อมกับกล้องถอยหลังให้นะคะแอร์ออโต้นะคะคันนี้ได้เป็นเกียร์ออโต้มาเช่นเดียวกันนะคะ ตัว P คือเบรกมือไฟฟ้า มีช่องใส่แก้วน้ำขวดน้ำมาให้กับคุณลูกค้าเรียบร้อยเลย นะคะ เชื่อมต่อบลูทูธให้อีกด้วยนะคะ ใครมองหารถ PPV 7 ที่นั่งที่เพิ่งปรับราคามา พิงแนะนำเป็นคันนี้อีกหนึ่งคันเลยนะคะสำหรับคันนี้นะ 839,000 บาทเครดิตดีจับไปเลยฟรีดาวน์ไม่ต้องใช้เงินออกรถ นะคะ พื้นที่ในส่วนของผู้โดยสารคันนี้คือกว้างขวางนั่งยืดเหยียดขาได้สบายมาพร้อมกับแอร์หลังให้กับคุณลูกค้าอีกด้วย ออปชั่นจัดเต็มให้แน่นอนนะคะสำหรับคันนี้นะ สีเทาดำรุ่นนี้หายากนะคะ ชุดไฟท้ายตัวนี้แบบ LED มาให้มาพร้อมกับไฟทับทิมสีแดงมุก ไฟเบรกดวงที่ 3 นะคะ คุณลูกค้าตัดขอบด้วยโครเมียมมาให้กับคุณลูกค้าแบบนี้เลยนะคะ ติดกล้องถอยหลังมาให้อีกด้วยพื้นที่กว้างขวางน่าใช้งานติดแอร์รอบคันมาให้กับคุณลูกค้าแล้วด้วยมีไฟส่องสินค้าด้านข้างมาให้กับคุณลูกค้าอีกด้วยนะคะสำหรับใครที่สนใจคันนี้นะคะรีบติดต่อหาพิงได้เลยนะคะ 0827043253 เบอร์พิง add ไลน์ได้ติดฟิล์มรอบคันตัดขอบด้วยโครเมียมสวยๆมาให้กับคุณลูกค้าแบบนี้เลยนะคะ เบาะหนังสีดำปรับสภาพทุกอย่างให้กับคุณลูกค้าเรียบร้อยหมดแล้วนะคะสำหรับคันนี้นะ คู่มือต่างๆมีมาให้กับคุณลูกค้าครบๆเช่นเดียวกัน นะสำหรับคันนี้นะ Honda CR-V 2.4e ตัว Minor Change ปี 2021 นะคะ เลขไมล์อยู่ที่ 101,000 กิโลนะคะ กับราคาอยู่ที่ 839,000 บาท เครดิตดีจับไปเลยฟรีดาวน์นะคะ ได้เป็นตัวโฉมใหม่มาให้อีกด้วยนะคะ มาดูคันต่อไปกันเลยนะคะโฉมปัจจุบันโฉมล่าสุดรถ SUV 5 ที่นั่งตัวท็อปคันนี้ห้ามพลาด นะคะสำหรับคันนี้นะ Toyota Corolla Cross 1.8 Hybrid Premium Safety GR Sport ปี 2023 จบปลายปี 2024 ได้เป็นสีขาวมุกสวยๆเลย นะคะ 919,000 บาทนะคะ เครดิตดีจับไปเลยฟรีดาวน์ไม่ต้องใช้เงินออกรถ นะคะ เลขไมล์เพียงแค่ 56,000 เท่านั้นเองนะคะ กระจังหน้าของเขาจะได้เป็นตัวโฉมใหม่มาให้แล้วไฟหน้า Full LED มาให้เรียบร้อยเลย มาพร้อมกับไฟตัดหมอกทั้งสองข้างนะคะ ติดกล้องรอบคันเป็นกล้อง 360 องศามาให้กับคุณลูกค้าเรียบร้อย ติดฟิล์มรอบคันตัดขอบด้วยสีดำตัดขอบด้วยโครเมียมสวยๆมาให้แบบนี้เลยนะคะ สำหรับคันนี้นะ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของ เลขไมล์กันเลย แล้วก็ในส่วนของซุ้มตัวรถก่อน คันนี้ได้เป็นยางมิชลินนะคะ ล้อแม็กลมดำยางปี 2023 แม็กแท้เดิมจากโรงงานแม็กขอบ 18 นะคะ ตัวนี้ได้แม็กขอบ 18 มาให้นะคะ ไฟเลี้ยวแบบ LED นะคะ ติดกล้อง 360 องศา ระบบช่วยเตือน ระบบกันชนมีมาให้ครบเลย นะ ในส่วนของภายในระบบเซ็นทรัลล็อกออโต้รอบคันมือจับจะได้เป็นแบบสีเทานะคะ กระจกแท้เดิมจากโรงงานรอยเม็ดอาร์ตต่างๆ ยางเดิมไม่เสื่อมสภาพเลย มีช่องใส่แก้วน้ำขวดน้ำมีมาให้ครบ พวงมาลัยหุ้มหนังสีดำได้เป็นพวงมาลัย multifunction หน้าจอ touch screen แอร์ออโต้เกียร์ออโต้มาให้นะคะ เบาะหนังสีดำตัดด้วยตะเข็บสีเทา ได้เป็นเบาะหนังปรับไฟฟ้าคู่หน้ามาให้กับคุณลูกค้าอีกด้วยนะคะ ตัวน็อตไม่เคยขยับออกจากที่นะคะ คุณลูกค้าสติกเกอร์มอกนะคะ โครงสร้างตัวรถของเขาเดิมๆกันเลยทีเดียวนะคะ ตัวท็อปแบบนี้เขามีซันรูฟมาให้กับคุณลูกค้าอีกด้วย นะคะ รถคันนี้คือสวยมากน้องป้ายแดงกันเลยนะคะ ลูกค้าออปชั่นคือจัดเต็มให้แน่นอนนะคะ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของเลขไมล์กันเลยนะคะสำหรับคันนี้นะคะ เลขไมล์นะคะ วิ่งอยู่ที่ 56,000ได้เป็นเลขไมล์แท้เดิมจากโรงงานมาให้กับคุณลูกค้าครบๆเลย นะคะพวงมาลัยหุ้มหนังสีดำได้เป็นพวงมาลัย multifunction นะคะ สามารถเพิ่มระดับเสียงลดระดับเสียงได้เชื่อมต่อบลูทูธได้นะคะ หน้าจอทัชสกรีนนะคะแอร์ออโต้นะคะคันนี้ได้เป็นเกียร์ออโต้มาให้ นะคะ ติดกล้อง 360 องศามาให้กับคุณลูกค้าเรียบร้อยระบบความปลอดภัยคือครบเลย นะคะออปชั่นจัดเต็มให้แบบนี้นะคะ ตัวควบคุมตัวซันรูฟมีมาให้พร้อมเลย นะคะสำหรับคันนี้มาพร้อมกับพรมสีดำมาให้อีกด้วยนะคะ 919,000 บาทนะคะ เครดิตดีจับไปเลยฟรีดาวน์นะจ๊ะพี่จ๋าสนใจคันนี้ติดต่อหาพิงได้เลยนะคะ 0827043253 เบอร์พิง add ไลน์ได้นะคะ ในส่วนของผู้โดยสารคันนี้คือกว้างขวางนะคะ ติดมีแอร์หลังมาให้อีกด้วยมาพร้อมกับพรมกระดุมสีดำมาให้เช่นเดียวกันนะคะ คุณลูกค้าชุดไฟท้ายตัวนี้แบบ LED มาให้อีกด้วยนะคะ ระบบเซ็นเซอร์อีก 2 จุดอยู่ตรงด้านหลังมาพร้อมกับไฟทับทิมสีแดงมุก ไฟเบรกดวงที่ 3 กระจกไล่ฝ้าตัดขอบด้วยโครเมียมสวยๆ มาให้แบบนี้เลย นะคะ ปิดเปิดแบบออโต้มาให้กับคุณลูกค้าแล้วด้วยนะคะ มาพร้อมกับถาดรองสินค้านะคะ ไฟส่องสินค้าพื้นที่กว้างขวางติดแอร์รอบคันมาให้กับคุณลูกค้าแบบนี้เลยนะคะ ใครมองหาน้องป้ายแดง คันนี้ห้ามพลาดติดฟิล์มรอบคันตัดขอบด้วยโครเมียมมาพร้อมกับกันสาดทั้ง 4 บานมาให้กับคุณลูกค้าเรียบร้อยยางมิชลินทั้ง 4 ล้อเลยนะคะ โครงสร้างโครงสันตัวรถของเขาก็เดิมๆด้านข้างสามารถใส่แก้วน้ำขวดน้ำมาให้นะคะ ในส่วนของแผ่นเพจ เช็คจากเลขตัวเครื่องเลขตัวถังอยู่ครบแน่นอนนะคะ เบาะหนังสีดำสวยๆ ปรับสภาพทุกอย่างเรียบร้อยหมดเลยนะคะ คุณลูกค้าสำหรับคันนี้นะ ตัวท็อปสุด warranty ศูนย์ยังอยู่ห้ามพลาดเลยนะคะ Toyota Corolla Cross 1.8 Hybrid Premium Safety นะคะ GR Sport ปี 2023 จบปลายปี 2024 นะคะ 919,000 บาท เครดิตดีจับไปเลยฟรีดาวน์ไม่ต้องใช้เงินออกรถนะคะ มาดูอีกหนึ่งคันตัวเริ่มต้นสำหรับคันนี้นะเพิ่งเข้ามาใหม่ได้สีขาวมุกสวยๆเลยนะคะ Isuzu Mu X นะคะ 1.9 Active ปี 2023 นะคะ 899,000 บาท เครดิตดีจับไปเลยฟรีดาวน์นะ ตัวนี้ตัวเริ่มต้นนะ แต่ราคา 800,000 กว่าบาทพิงบอกเลยว่าออปชันของเขาคือจัดเต็มแน่นอน และที่สำคัญตัวนี้ได้เป็นตัวโฉม All New มาให้อีกด้วย กระจังหน้าโฉมใหม่สีดำตัดขอบด้วยสีเทานะคะ ไฟหน้า Full LED มาให้มาพร้อมกับไฟ Daytime Running Light มาให้อีกด้วยนะคะ ตัวนี้ได้เป็นสีขาวนะ เขาจะออกขาวมุกมาให้นะคะ ติดฟิล์มรอบคันติดกันสาดมาให้กับคุณลูกค้าเรียบร้อยเลยนะคะล้อแม็กเดิมแท้จากโรงงานนะคะ ยางปี 2023 แม็กขอบ 17 แม็กแท้เดิมจากโรงงาน ตัวน็อตไม่เคยขยับออกจากที่มีราวบันไดมาให้พร้อมเลยนะคะ ไฟเลี้ยวจะติดอยู่ตรงด้านข้างมาให้มือจับได้เป็นสีเดียวกับตัวรถนะคะ คุณลูกค้าสำหรับคันนี้นะ ระบบ central lock ออโต้รอบคันเลยนะคะพวงมาลัย multifunction นะคะ คุณลูกค้า หน้าจอ touch screen แอร์ออโต้เกียร์ออโต้มาให้เบาะผ้าสีดำสวยๆเลยนะคะ สติกเกอร์มอกนะคะ มาพร้อมกับพรมสีดำเช่นเดียวกันนะคะ เลขไมล์เพียงแค่ 32,000 ถือว่าน้อยมากนะคะ คุณลูกค้าเลขไมล์ถือว่าน้อยมากนะคะสำหรับคันนี้นะ สนใจรถครอบครัว 7 ที่นั่งตัวเริ่มต้นตัวนี้แนะนำเลยนะคะ 899,000 บาทเท่านั้นเองนะคะ แล้วก็ในส่วนของผู้โดยสารสามารถพับเบาะได้ แล้วก็พับเบาะคืนได้พื้นที่กว้างขวางน่าใช้งานนะคะ ติดแอร์รอบคันมาให้กับคุณลูกค้าแล้วด้วยนะคะสำหรับคันนี้ใครสนใจติดต่อมาได้เลยตามเบอร์ที่พิงปักหมุดไว้ให้แอดไลน์ได้นะคะ ชุดไฟท้ายตัวนี้แบบ LED มีไฟทับทิมสีแดงมุกอยู่ตรงด้านล่าง ไฟเบรกดวงที่ 3 นะคะ กระจกแท้เดิมจากโรงงานมาให้ อันนี้เปิดแบบอัตโนมือมาให้กับคุณลูกค้าเรียบร้อยเลยนะคะ ติดแอร์รอบคันมาให้กับคุณลูกค้าแล้วด้วยนะคะ มีช่องใส่แก้วน้ำขวดน้ำมาให้อีกด้วย พื้นที่กว้างขวางน่าใช้งานมาพร้อมกับพรมสีดำมาให้กับคุณลูกค้านะคะสำหรับคันนี้นะ แค่พรมตัวนี้ลูกค้าได้ไปถือว่าคุ้มแล้วนะคะ คุณลูกค้าท่านใดที่มองหาตัวเริ่มต้นนะคะ แล้วก็ตัวโฉมใหม่ พี่แนะนำเป็นคันนี้อีกหนึ่งคันเลยนะคะ ที่เป็นในส่วนของราคาถูกแล้วก็ในส่วนของตัวโฉมใหม่นะคะสำหรับคันนี้นะ สีขาวนะ ตัวนี้ได้เป็นสีขาวมาให้พื้นที่กว้างขวางน่าใช้งานนะคะ899,000 บาทนะคะ ลูกค้าเครดิตดีสามารถฟรีดาวน์ได้นะคะ แล้วก็ได้ออปชั่นเยอะๆไปให้แบบนี้เลยนะคะสำหรับ Isuzu Mu X 1.9 นะคะ Active ปี 23 นะคะ 899,000 บาท เครดิตดีจัดไปเลยฟรีดาวน์ไม่ต้องใช้เงินออกรถนะคะ มาดูคันสุดท้ายกันเลยนะคะ ตัวนี้ได้เป็นตัวโฉมใหม่โฉมปัจจุบันมาเลยนะคะ Toyota Fortuner 2.4V นะคะ ตัว Minor Change ปี 2021 นะคะสำหรับคันนี้นะคะ คุณลูกค้า 999,000 บาท เครดิตดีจัดไปเลยฟรีดาวน์นะคะ กระจังหน้าของเขาได้เป็นตัวโฉมใหม่ตัดขอบด้วยโครเมียมไฟหน้า Full LED มาให้มาพร้อมกับไฟตัดหมอกทั้งสองข้างมาให้ติดกล้อง 360 องศา มาให้กับคุณลูกค้าเรียบร้อยเลยนะคะ ได้เป็นสีขาวมุกสวยๆมาให้แบบนี้เลยนะคะล้อแม็กเดิมแท้จากโรงงานมีมาให้เรียบร้อยนะคะ คุณลูกค้ายางปี 2023 แม็กสีเทานะคะ แม็กขอบ 18 นะคะ แม็กแท้เดิมจากโรงงานมาให้ ไฟเลี้ยวแบบ LED มาให้นะคะ แล้วก็ด้านล่างจะเป็นกล้อง 360 องศามาให้กับคุณลูกค้าอีกด้วยนะคะ มือจับจะได้เป็นแบบโครเมียมมาให้ ระบบ central lock ออโต้รอบคันเรียบร้อยปุ่ม push start พวงมาลัย multifunction นะคะ หน้าจอ touch screen แอร์ออโต้เกียร์ออโต้มาให้อีกด้วยนะคะ เบาะหนังสีดำตัดด้วยตะเข็บสีน้ำตาลนะ สีเทาได้เป็นเบาะหนังปรับไฟฟ้าคู่หน้ามาให้กับคุณลูกค้า นะคะ ตัวน็อตไม่เคยขยับออกจากที่ สติกเกอร์มอกนะคะ รอยเม็ดอาร์ตต่างๆ มาพร้อมกับพรมสีดำทั้งสองฝั่งนะคะ คอนโซลด้านหน้าของเขาจะเป็นสีดำนะคะ two-tone ภายในก็จะเป็นสีดำตัดขอบด้วยสีเทาสวยๆมาให้เลยให้อีกด้วยนะคะ คุณลูกค้าแล้วก็ตัดด้วยลวดลายไม้สวยงามมาให้กับคุณลูกค้าแบบนี้เลย นะคะ มาดูในส่วนของ นี่เลย เลขไมล์นะคะคันนี้นะคะเลขไมล์นะคะวิ่งอยู่ที่ 87,000ได้เป็นเลขไมล์แท้เดิมจากโรงงานหน้าจอ touch screen แอร์ออโต้เกียร์ออโต้มาให้นะคะ ในส่วนของตัวนี้ติดกล้อง 360 องศามาให้พร้อมเลย นะคะ ตัดด้วยลวดลายไม้สวยงามมีปุ่ม Eco Car Power Mode ระบบกันลื่นมีมาให้กับคุณลูกค้าครบๆแบบนี้เลย นะคะสำหรับคันนี้นะ ลูกค้า 999,000 บาท เครดิตดีลูกค้าจัดไปเลยฟรีดาวน์นะคะ ไม่ต้องใช้เงินออกรถได้รถสวยๆแบบนี้ไปใช้งานเลย นะคะ คุณลูกค้าสำหรับคันนี้นะ ชุดไฟท้ายตัวนี้แบบ LED มาให้ปิดเปิดแบบออโต้มาให้กับคุณลูกค้าเรียบร้อย มีไฟทับทิมสีแดงมุก ระบบเซ็นเซอร์อีก 4 จุดอยู่ตรงด้านหลัง พื้นที่กว้างขวางน่าใช้งานนะคะ ติดแอร์ออโต้ มาให้กับคุณลูกค้านะคะ มีไฟส่องสินค้า ทุกอย่างมีมาให้กับคุณลูกค้าครบๆแบบนี้เลย รถสภาพเดิมๆแน่นอน รถเดิมที่พร้อมใช้งาน นะคะ ใครมองหารถครอบครัว 7 ที่นั่ง นะคะ ที่พร้อมใช้งานแนะนำเป็นคันนี้อีกหนึ่งคันเลย ติดฟิล์มรอบคันตัดขอบด้วยโครเมียมสวยๆมาให้กับคุณลูกค้าแบบนี้เลยนะคะสำหรับคันนี้นะคะ คุณลูกค้าแนะนำเป็นอีกหนึ่งคัน ถ้าลูกค้าท่านใดที่ไม่อยากได้รถราคาเกินล้าน แล้วก็อยากได้ตัวท็อป คันนี้ บอกเลยว่าถูกใจกับคุณลูกค้าแน่นอนนะคะ Toyota Fortuner นะคะ 2.4V Minor Change ปี 2021 นะคะสำหรับคันนี้นะ 999,000 บาท เครดิตดีจับไปเลยฟรีดาวน์ไม่ต้องใช้เงินออกรถ ได้รถครอบครัวสวยๆ แบบนี้ไปใช้งานเลยนะคะ หรืออยากได้ตัวเริ่มต้นย่อมเยาราคาหน่อยนะคะ Isuzu Mu X นะคะ 1.9 Active ปี 2023 899,000 บาทนะคะ ตัวท็อปสุดตัวล่าสุดรถ SUV 5 ที่นั่งที่พร้อมใช้งานและ warranty ศูนย์ยังอยู่ Toyota Corolla Cross นะคะ 1.8 Hybrid Premium Safety ปี 2023 จบปลายปี 2024 นะคะ ตัว GR Sport นะคะ 919,000 บาท คันนี้เขาปรับราคาลงมานะคะ สาย Honda คือบอกเลยว่าห้ามพลาด Honda CRV 2.4e Minor Change ปี 2021 นะคะ 839,000 บาท สนใจคันไหนรีบติดต่อหาพิงได้เลย 0827043253 เบอร์พิง add ไลน์ได้โทรสอบถามกันเข้ามาได้เลยนะคะ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องของพิงด้วยนะคะ คลิปต่อไปนะคะ จะพาคุณลูกค้ามาดูรถคันไหนนะคะ ก็ขอให้คุณลูกค้าติดตามด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ